กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสงกรณ์ เสียงสืบชาติปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท็จจริงและสภาพปัญหาของเขตแดนทางบก เส้นเขตแดนทางบกนับเป็นเรื่องสำคัญระดับความมั่นคงของชาติเพราะเป็นแนวเขตแดนของประเทศ และเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยในเขตแดน มีความสำคัญต่อการรักษาผลประโยชน์ของชาติในด้านความปลอดภัยเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและอื่นๆโดยประเทศไทยมีเขตแดนทางบกติดกับประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ประเทศเมียนมาลาวกัมพูชาและมาเลเซียเป็นระยะทางทั้งสิ้น 5,656 กิโลเมตร ซึ่งประเทศไทยนั้นได้เริ่มมีการกำหนดเส้นเขตแดน และมีการปักปันเขตแดนระหว่างประเทศไทยและเพื่อนบ้าน ตั้งแต่สมัยยุคล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ซึ่งประเทศอังกฤษได้เข้ามาปกครองประเทศเมียนมาและมาเลเซียและฝรั่งเศสได้เข้ามาปกครองประเทศลาวและกัมพูชา ด้วยการทำความตกลงในรูปแบบของหนังสือสนธิสัญญาต่างๆตามห้วงเวลาและเหตุผลที่แตกต่างกันไป แม้ว่าในหนังสือสัญญาเหล่านั้นจะมีการระบุตำแหน่งหลักเขตไว้แล้วหรือมีการ บันทึกคำบรรยายของตำแหน่งหลักเขตไว้แล้วก็ตาม แต่ว่ายังคงไม่มีความชัดเจน ประกอบกับวิธีการกำหนดเขตแดนในขณะนั้น ส่วนใหญ่จะใช้สภาพภูมิประเทศเช่นสันปันน้ำหรือร่องน้ำลึก เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศ ซึ่งเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศที่อาศัยทางธรรมชาติเหล่านี้ ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อีกทั้งในอดีตวิชาการในการ สำรวจทางด้านภูมิศาสตร์และเทคนิคในการสำรวจต่างๆและการจัดทำแผนที่นั้น ยังไม่มีความก้าวหน้าเพียงพอที่จะทำให้เส้นเขตแดนนั้นมีความชัดเจนได้ ซึ่งความไม่ชัดเจนเหล่านี้ ทำให้เกิดปัญหาในการรุกล้ำการอ้างอธิปไตยที่แตกต่างกัน เกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนตามเขตแดนประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน และกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากการศึกษาสามารถสรุปได้ว่า รากฐานของปัญหาทางเทคนิค ในเรื่องของเขตแดนเกิดขึ้นจาก3ประเด็นหลักได้แก่ 1. เกิดจากหนังสือสนธิสัญญาและหลักฐานประกอบ ไม่มีความชัดเจนและไม่ตรงกับภูมิประเทศจริง 2. เกิดจากวิธีการกำหนดเขตแดนในอดีตที่ใช้สภาพภูมิประเทศเช่นสันปันน้ำลำน้ำหรือร่องน้ำลึก ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โดยเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ 3. เกิดจากวิธีการปักปันแนวเขตแดนในอดีต ที่จะมีการปักปันในระยะที่ห่างไกลกันมากและใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่คงทนถาวรอย่างเช่นการใช้กองหินหรือเสาไม้ ซึ่งจะเกิดการชำรุดผุพังสูญหายและถูกเคลื่อนย้ายต่อไปได้ สำหรับสถานการณ์การแก้ไขปัญหาของเส้นเขตแดนของเรานะครับจากระยะทางทั้งหมด ของเส้นเขตแดนทางบกนะครับ 5,656 กิโลเมตร ได้มีการอ้างอิงสันปันน้ำเป็นระยะทาง 3,402 กิโลเมตรอ้างอิงลำน้ำร่องน้ำลึกและแนวเขต2ฝั่งแม่น้ำ เป็นระยะทาง 2,133 กิโลเมตร และอาศัยเส้นตรงเป็นแนวเขต อยู่ที่ระยะทาง 121 กิโลเมตร ซึ่งปัจจุบัน ได้มีการสำรวจเขตแดนไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 1,986.5 กิโลเมตรคิดเป็นร้อยละ 35 ของเส้นเขตแดนทางบกทั้งหมดที่มี โดยสามารถ แบ่งออกได้เป็นเขตแดนของประเทศไทยและประเทศเมียนมามีระยะทางทั้งสิ้น 2,401 กิโลเมตรตลอดแนว 10 จังหวัดตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจนถึงจังหวัดระนอง โดยได้มีการร่วมสำรวจและปักปันเขตแดน ซ่อมแซมหลักเขต และจัดทำแผนที่ภาพถ่ายร่วมกันเรื่อยมาตั้งแต่พ.ศ. 2536 และได้มีการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไปแล้ว เป็นระยะทางทั้งสิ้น 59 กิโลเมตรจากทั้งหมด เขตแดนประเทศไทยและประเทศลาวมีระยะทางทั้งสิ้น 1,801 กิโลเมตรตลอดแนว 12 จังหวัดตั้งแต่เชียงรายไปทางทิศตะวันออกจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี นับตั้งแต่พ.ศ. 2540 ได้มีการสำรวจการตรวจสอบสันปันน้ำในภูมิประเทศแล้วเป็นระยะทาง 677.5 กิโลเมตร และได้ก่อสร้างหลักเขตไปแล้วจำนวน 211 หลักคิดเป็นร้อยละ 96.5 ของเขตแดนทางบกทั้งหมด เขตแดนประเทศไทยและประเทศกัมพูชามีระยะทางทั้งสิ้น 798 กิโลเมตรตลอด 7 จังหวัดจากอุบลราชธานีไปจนถึงจังหวัดตราด โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2546 เป็นต้นมา และมีการสำรวจหลักเขตแดนทั้งหมด 73 หลักเป็นระยะทาง 603 กิโลเมตร ซึ่งมีความเห็นตรงกันทั้งสิ้นระหว่างไทยและประเทศกัมพูชา 45 หลักและไม่ตรงกัน 28 หลัก ส่วนที่ 4 จะเป็นเขตแดนประเทศไทยและประเทศมาเลเซียเป็นระยะทางทั้งสิ้น 647 กิโลเมตร ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่จังหวัดสตูล ยะลา สงขลาและนราธิวาส โดยได้ดำเนินการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่ในช่วงพ.ศ. 2516 จนถึงพ.ศ. 2555 53 แต่ว่ายังมีพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่2พื้นที่ซึ่งทั้งสองประเทศได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะปล่อยไว้โดยไม่มีกำหนด จากข้อมูลของกองกำลังป้องกันชายแดน เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ได้สรุปสถานการณ์ปัญหาตามแนวเขตชายแดนของไทยและประเทศเพื่อนบ้าน พบว่ามีปัญหาทั้งหมด 99 พื้นที่นะครับ โดยในด้านของประเทศเมียนมาพบ 33 พื้นที่ ซึ่งใน 33 พื้นที่นี้นะครับ ได้มีการกำหนดว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและเร่งด่วน จำนวน 3 พื้นที่ได้แก่ บริเวณพระธาตุคอกช้างเผือก บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสาเหตุเกิดจาก การเกิดอุทกภัยในปี 2537 ทำให้ ร่องน้ำลึกที่เป็นแนวเขตแดนระหว่างประเทศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป 2. พื้นที่บริเวณพื้นที่ตัดขาดบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมีหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งเกิดจาก เหตุอุทกภัยในปี 2537 เช่นกัน 3. เกาะตายิ้มอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ลักษณะปัญหาเกิดจากสภาพลำน้ำเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน สำหรับทางด้านประเทศลาว พบปัญหาทั้งหมด200โทษทีครับพบปัญหาทั้งหมด 27 พื้นที่ โดยมีพื้นที่ที่เห็นว่ามีความสำคัญเร่งด่วนอยู่จำนวน 4 พื้นที่ได้แก่ บริเวณพื้นที่บ้านทุ่งหนองบัวและบ้านหินสูงอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี มีลักษณะปัญหาเกิดจากการอ้างสันปันน้ำที่แตกต่างกันทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนกระทบกับพื้นที่ทำกินของประชาชนชาวไทย 2. พื้นที่หาดบ้านนาดอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เป็นปัญหาลักษณะที่เกิดจากปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ในลำน้ำโขง ทำให้เกิดปัญหาการอ้างสิทธิ์ ในพื้นที่ระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน 3. พื้นที่ดอนโคราชอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬเป็นปัญหาเกาะดอนที่เชื่อมติดกับฝั่งไทยทำให้แนวเขตเส้น เขตแดนของไทยและเพื่อนบ้านมีการเปลี่ยนแปลงไป 4. ปัญหาการพัฒนาพื้นที่และ ซึ่งส่งผลกระทบต่อร่องน้ำลึก และตลิ่งของฝั่งไทยในบริเวณพื้นที่ดอนกลางโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สำหรับทางด้านกัมพูชา พบ 37 พื้นที่โดยมีพื้นที่ที่เห็นว่ามีความสำคัญเร่งด่วน 3 พื้นที่ได้แก่ 1. พื้นที่ภูมะเขือเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ลักษณะปัญหาเกิด จากการใช้แผนที่ ที่แตกต่างกันทำให้เกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนและมีการละเมิดข้อตกลงร่วมกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน 2. พื้นที่ช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ที่มีการละเมิดข้อตกลงร่วมของประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัน 3. พื้นที่ช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ที่ทางกัมพูชาเห็นชอบ กับประเทศไทยในเรื่องของหลักเขตแล้วแต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทำให้ยากต่อการสร้าง ด่านพรมแดน สำหรับทางด้านประเทศมาเลเซียดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่ามีสองปัญหาที่ยังคงค้างอยู่แต่ว่าทั้งสองประเทศ จะปล่อยปัญหาเหล่านี้ทิ้งไว้นะครับ จึงไม่มีปัญหาสำคัญเร่งด่วนใดๆในพื้นที่นี้ สำหรับภาพรวมของปัญหาเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านแม้ว่าจะมีการร่วมมือกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในการแก้ไขปัญหาเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงมีหลายพื้นที่ที่ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ อีกทั้งยังมีปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่โดยสามารถสรุปสาเหตุของปัญหาแบ่งออกได้เป็น9ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1เกิดจากการถือแผนที่คนละฉบับ โดยที่แต่ละประเทศนั้นจะมีการจัดทำแผนที่ภูมิประเทศสำหรับประเทศของตนเอง ซึ่งการกำหนดแผนที่เขตแดนในแผนที่ภูมิประเทศก็จะอ้างอิงจากการตีความหนังสือสัญญาและแผนที่แนบท้าย ทำให้แนวเขตที่กำหนดไว้ในแผนที่ของแต่ละประเทศไม่ตรงกันเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นตัวอย่างเช่นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างประเทศไทยและเมียนมาบริเวณดอยห้วยฮะดอยลางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีพื้นที่ทับซ้อนกันประมาณ32ตารางกิโลเมตร สาเหตุที่2เกิดจากสันปันน้ำในภูมิประเทศจริงไม่สอดคล้องกับแผนที่ ที่คณะกรรมาธิการจัดทำ เขตแดนร่วมหรือ JVC ใช้อ้างอิงอยู่ ซึ่งในกรณีเป็นปัญหาที่เกิดจากกระบวนการจัดทำแผนที่ในอดีตไม่ตรงกับสภาพภูมิประเทศที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ที่ทางด้านประเทศลาวในพื้นที่ของภูแดนเมืองอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี แผนที่ที่คณะกรรมาธิการจัดทำเขตแดนร่วมใช้ในการแบ่งเส้นเขตแดนประเทศไทยและประเทศลาวอาศัยสันปันน้ำ โดยได้ระบุว่าสันปันน้ำนั้นผ่านยอดภูแดนเมืองแต่สำหรับสันปันน้ำในภูมิประเทศจริงแล้วนั้น ไม่มีการผ่านภูแดนเมืองเป็นต้น สาเหตุที่3สันปันน้ำในภูมิประเทศจริงถูกทำลาย ซึ่งอาจเกิดจากภัยธรรมชาติหรือเกิดโดยการกระทำของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นในบริเวณภูโจโกะ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั้งประเทศไทยและประเทศลาวได้ตกลงร่วมกันได้แล้ว แต่ไม่สามารถก่อสร้างหลักเขตแดนได้เนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินและหินถล่มอันเป็นภัยธรรมชาติ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ซึ่งทำให้จะต้องมีการกำหนดจุดสร้างหลักเขตแดนใหม่ ในกรณีที่สันปันน้ำถูกทำลายโดยฝีมือมนุษย์อย่างเช่นบริเวณพื้นที่ช่องเม็ก อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเปิดเป็นจุดผ่านแดนถาวร มีการพัฒนาพื้นที่และมีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง ทั้งในฝั่งไทยและฝั่งลาวจนกระทั่งมีผลกระทบกับสันปันน้ำ ทำให้คณะกรรมการจัดทำเขตแดนร่วมไม่สามารถกำหนดเส้นเขตแดนให้เป็นเส้นเดียวกันได้ สาเหตุที่ 4มีการอ้างแนวสันปันน้ำที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากความเห็นของแต่ละฝ่ายที่แตกต่างกันในภูมิประเทศตัวอย่างเช่นดอยผาหม่นอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็นกรณีที่ทั้งประเทศไทยและประเทศลาว มีความเห็นเกี่ยวกับแนวสันปันน้ำในภูมิประเทศที่แตกต่างกัน โดยประเทศไทยเห็นว่าแนวสันปันน้ำจะขึ้นไปถึงบริเวณยอดเขา ในขณะที่ประเทศลาวเห็นว่าแนวสันปันน้ำไม่ผ่านไปถึงบริเวณยอดเขาเป็นต้น หรือในบริเวณห้วยดอนอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีที่ประเทศไทยและประเทศลาว อ้างแนวสันปันน้ำที่แตกต่างกันด้วยสาเหตุมาจากการตีความจากหลักฐานกฎหมายที่แตกต่างกัน สาเหตุที่ 5 เส้นแบ่งเขตแดนทางบกอาศัย ลำน้ำร่องน้ำลึกหรือริมตลิ่ง มีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไป โดยลำน้ำหรือร่องน้ำลึกเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้จากภัยธรรมชาติหรือจากการกระทำของมนุษย์ที่ส่งผลให้ร่องน้ำลึกมีการเปลี่ยนทิศทางหรือตื้นเขินหรือไม่มีสภาพร่องน้ำลึกอีกต่อไป ริมตลิ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกาะดอนอาจจะมีสภาพเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มขึ้นหรือสูญหายของเกาะดอนขึ้นตามกาลเวลา ยกตัวอย่างเช่นทางฝั่งประเทศลาว ในพื้นที่ดอนชมอำเภอปากชมจังหวัดเลย ดอนชิงชู้อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเป็นต้น ซึ่งในสองพื้นที่นี้ ร่องน้ำเกิดการตื้นเขินขึ้นทำให้เส้นแบ่งเขตแดนที่อาศัยร่องน้ำลึกไม่มีความไม่ชัดเจนและมีการสูญหายไป ในกรณีของดอนเกาะดอนที่หายไปและเกิดขึ้นใหม่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนของเส้นแบ่งเขตแดนที่อาศัยร่องน้ำลึกรวมถึงการอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนเกิดใหม่ ปัจจุบันเกาะดอนเกิดใหม่เหล่านี้อยู่ระหว่างการรอสำรวจและจะทำหลักเขตแดนร่วม โดยทำให้เกิดปัญหา ของการเข้าทำกินของประชาชนทั้งสองฝ่าย อย่างเช่นพื้นที่ของเกาะ ของอย่างเช่นพื้นที่ของดอนโมอำเภอปากชมจังหวัดเลย และหาดบ้านหาดอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเป็นต้น สาเหตุที่ 6 การสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าตามลำน้ำ ทำให้ร่องน้ำลึกและพื้นที่ริมตลิ่งมีการเปลี่ยนแปลงไป และอาจมีการขยายพื้นที่ของผืนน้ำเข้ามาในประเทศไทย ยกตัวอย่างเช่นทางด้านประเทศลาวได้มีการกำหนดนโยบายที่ต้องการให้ประเทศลาวเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย มีโครงการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงสายประธาน 6 แห่ง ซึ่งปัจจุบันนี้สร้างเสร็จแล้ว 1 แห่ง คือเขื่อนไซยบุรี ที่ส่งผลทำให้น้ำแห้งขอดในหน้าแล้ง ไม่สามารถจะสัญจรได้ไม่สามารถจะประกอบอาชีพประมงขาดแคลน น้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร นอกจากนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่องน้ำลึก อันเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวที่อยู่ระหว่างการทำการสำรวจและจะทำหลักเขตแดนร่วม หรือในฝั่งประเทศเมียนมาเองก็มีโครงการสร้างเขื่อน สารวินตอนบนและสารวินตอนล่าง ซึ่งเมื่อสร้างเขื่อนเสร็จแล้วก็จะมีผลทำให้มีน้ำท่วมขัง ทำให้มีการขยายผืนน้ำเข้ามาในฝั่งไทยและส่งผลกระทบโดยตรงกับเส้นแบ่งเขตแดนที่ยังไม่มีการสำรวจ สาเหตุที่ 7 มวลชนในพื้นที่ต่อต้านการจัดทำหลักเขตแดนร่วม ซึ่งเกิดจากความเห็นต่างในภูมิประเทศระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนในพื้นที่หรืออาจจะเกิดความกลัวว่าพื้นที่ที่ทำกินของตัวเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปภายหลังจากมีการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมเสร็จแล้ว ยกตัวอย่างเช่นทางฝั่งประเทศของลาวและประเทศไทย ได้แก่แก่งผาไดอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ประชาชนในพื้นที่ไม่ยินยอมให้มีการก่อสร้างหลักเขตที่ได้มีการสรุปร่วมกันแล้วระหว่างสองประเทศ และมีความเห็นว่าภูมิประเทศที่แตกต่างออกในภูมิประเทศที่แตกต่างออกไป เนื่องจากจะต้องสูญเสียพื้นที่ในการทำกินของเกษตร ทางด้านเกษตรและการหาของป่าเป็นต้น สาเหตุที่ 8 การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจ มีการละเมิดข้อตกลงร่วม ในปัจจุบันนี้มีการพัฒนาจุดผ่านแดนถาวรหรือผ่านแดนหรือจุดผ่านแดนชั่วคราว และมีการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษในหลายพื้นที่ชายแดน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการค้าและการเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมระหว่างประเทศ ทำให้เกิดการขยายตัวของชุมชนในพื้นที่ชายแดนของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน มีการก่อสร้างบ้านเรือน อาคารที่อยู่อาศัย และสถานประกอบการอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ ในพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการสำรวจหลักเขตแดนร่วม ได้มีการก่อสร้างของชุมชน โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อจุดอ้างอิงทางธรรมชาติที่ใช้ยึดเป็นแนวเขตของเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสันปันน้ำ ซึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว หรือถูกทำลายไปแล้ว ย่อมส่งผลกระทบต่อการสำรวจและปักปันเขตแดน อีกทั้งในพื้นที่ที่ซับซ้อนกันนี้ และยังไม่อาจตกลงกันได้ ก็พบว่ามีการก่อสร้างลุกล้ำของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน ไม่เป็นไปตามข้อตกลงร่วม เช่นในด้านประเทศลาว บริเวณช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี และในด้านกัมพูชา บริเวณช่องอานม้า ช่องสงาม ช่องจอม ช่องสายตะกูเป็นต้น สาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่ 9 การชำรุดและสูญหายของหลักเขต เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ เช่นการผุพัง เกิดน้ำท่วม ดินถล่ม ตลิ่งถูกกัดเซาะ หรือเกิดจาก น้ำมือของมนุษย์ที่เข้าไปทำลาย เคลื่อนย้ายและทำให้สูญหาย ยกตัวอย่างทางด้านของประเทศกัมพูชาได้แก่ ปัญหาการสูญหายของหลักเขตที่ 23 ก่อให้เกิดการอ้างอิงสิทธิ์ในพื้นที่ตั้งของปราสาทตาเหมือน ตาเมือนทม และตาเหมือนโต๊ดเป็นต้น กระผมขอจบการบรรยายในส่วนของ ข้อเท็จจริงและสภาพปัญหาเขตแดนทางบกเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ